ไปดิ ตายเลย ตายตายตาย น็อกหนึ่ง ตกลงไปข้างล่าง
โอ้โห ทำไงอ่ะ
<laughs> เอา
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG MOBILE เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เป็นแค่เลข ID และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ
ไม่เห็นอีกแล้ว ใช่ตีหนึ่งได้ลงบ้านคนรวย
ไม่แน่เขาอาจจะแบบคนลอยเสร็จปุ๊บเขาอาจจะมาดันมาหาเรา
แล้วเราก็ยิงเขา
เขาว่ายิงเรา
ไม่เขาเอาเราไม่ลงหรอก
ไม่ อะไรไม่ลง เอาเราไม่ลงเหรอ
เอาเราไม่ลงหรอก
เฮ้ย ไม่มีคนลอยมา ลวง <laughs> ลวงกลางอากาศเลย
โอ้โห
โอ้โห โหดร้าย คนเดียวนะ
ที่แพทมาดูนี่
สุนน้อยมาก
ดูนี่มาดูพี่คิมเต้น
มีระเบิดไหม
มีระเบิดไหม อุ้ยลอยแล้ว เดี๋ยวยิงงูเอากระสุนก็ได้นี่ คือแบบเลี้ยงบอสไว้อะแล้วแบบ ให้บอสอยู่นานๆนะเรายิงงูอย่างเดียวเลย
ต้องมีใครสักคนแน่ๆเนาะ
มันหลบได้ไม่เป็นไร รอยิงงู ขอแบบปืนกระสุนเขียวยิงนะ ไม่ต้องยิงบอสเลย ยิงแต่งูอย่างเดียว รองูเกิดแล้วยิงงู อุ้ยอุ้ยจะโดน เฮ้ยอย่าต้อง <laughs> น็อกนะจริง อุ้ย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  กระสุนโคตรน้อยเลย
เคพลอย
ยิงให้ถังน้ำมันได้ไหม งูมันเกิดได้กี่รอบอะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
สองรอบเดี๋ยวเรารอบที่สาม
ที่แท้แท็ก
<laughs>
ไปต่อยเขาเฉย
มาแล้ว
กระสุนหมดแล้ว
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยิงงูกัน งูสี่ตัวเองอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันติอันติอันติ ปั้ง
อุ้ย
โอ้เกือบตาย
ไม่มีกระสุนแล้วนะ
งูไม่มาแล้วเหรอ
ไม่มา
เรางูเกิดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็กระสุนก็ไม่มีเหมือนเดิม
เหลือ4 นัด
<laughs>
จริง
ตรงนี้มีคน
หึ
เฟิร์น
เออ
Watch out!
กี่ตัว
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงตัวเดียว ในเนี้ย
Enemies ahead!
โถมดีกว่าไหม รอก่อน
Okay.
เฮ้ยมีวิ่งออกแล้วซ้าย โอ
อ้าวตัวเดียว้
ตัวเดียวด้วย
ของเราคูณ4
<laughs>
อุ้ยเก็บของไม่ทันกัน
ยิงดิ พลอยขอบคุณสิ
เฮ้ยอยากขึ้นเล่นตรงนี้อ่ะ
Watch out!
มันขึ้นได้ไหม อ้าวขึ้นไม่ได้ ต้องปีนรถหรือเปล่า เอารถ เองเหรอ
ไม่ได้กดอะไรเลย
ใช่ใช่
ตกเอง
ปีนไม่ได้
มันตกเอง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
MK เหรอ
อย่าขยับนะอย่าขยับนะอย่าขยับนะ น่าจะขึ้นได้อยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะขึ้นขึ้น โดดได้ไหม เฮ้ยขึ้นได้เอาต่อไป ไปนอนอยู่ข้างบนเลย เขาเรียกว่าสายเก็บเล้ง ฮึบ อ่ะโดด
อึ๊บ
โดดได้เปล่า เฮ้ยอีกคนนึงมา
อึ๊บ
ทำไมต้องฮึบอ่ะพี่พิมพ์
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
<laughs> อุ้ยจริงด้วย
ข้างบนอย่าเพิ่งโผล่ข้างบนอย่าเพิ่งโผล่
Marked a location.
รอเนียนก่อนรอเนียนก่อน
เขายังไม่เห็น ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
แต่มันยังยืนนิ่งเลยอ่ะสองตัวสองแฟร์
Marked a location.
เฮ้ยอยากขึ้นไปอยู่ข้างบนจัง
Marked a location.
วิ่งลงไปตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
ไปดิ อ๋อเขามาดู
Marked a
อ๋อยิงโดน
flare
location.
หัวเจ็บมาก
ดักอยู่ข้างบนนะ
Marked a location.
ทีนี้เจ็บมาก
ไม่คือ flare gun เรายังไม่ได้เก็บใช่ไหม
Marked a location.
อ๋อหินขวาง เอาได้ ที่แผนเราได้
แต่การมี MK
On my way.
เฮ้ยมี AW ด้วย
ออกไม่ได้
ฮะ ตกลงไปข้างล่าง
โอ้โห ทำไงอ่ะ
เอา มีปุ่มขึ้นรถไหมมีปุ่มขึ้นรถไหม เอา
ไม่มี
เอาพลาดพลาดเรียบร้อย ต้องสละชีพแล้วอ่ะจริง
Help!
ๆนอนนอนก็ออกไม่ได้เหรอ
นอนแล้วออกไม่ได้
เดี๋ยวดูว่ามันมีปุ่มขึ้นรถไหม มีปะ
ไม่มีเนี่ยไม่มี
ลาก่อนไปละ
ไม่มี
บ๊ายบาย
No.
<laughs> โหอย่างเศร้าเลย
น่าสงสารวิแทน
ตกได้ไงเนี่ย
คือมันหล่นลงอ่ะพลอย
Help! I'm being surrounded!
อ๋อเห็นเลยมันเขา อุ้ยไม่โดน เฮ้ยขวามา มาไงเนี่ย โล่งเลย บุคคลผู้น่าสงสาร
I'm really sorry. Marked a location.
โกดัง
Okay.
ตายเลย
มันเหลือบน
ตรงไหนอ๋อ
ข้างหน้าพลอย
อ๋อเห็นแล้ว ลองระเบิดนะ บึ้ม เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เพื่อนเขาข้างหลังเหรอหรือ เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้
Watch out!
ล่างเนิน ตายตายตาย ข้างหลังมา
พลอยสนใจแบ่งกระสุนเอดับหน่อยไหม
น็อกหนึ่ง ตรงนี้น็อก
Watch out!
คือเรางัดกับตีหน้านี้เลยปะ
เอาได้พี่
เอาได้
คือแบบเขาบวกกันพลอยยืนเก็บของอยู่อะ
เฮ้ยเขาโดนหลังเข้า
เดี๋ยวพอสโมกไปให้
เหลือสี่ มุมเราน่าจะเล่นยากอะจริงๆ เฮ้ย บนมาปะ จริงมาอยู่ หลังบ้านเล็ก แม่งก็ในบ้านเล็ก
Marked a location.
อ๋อในบ้านเล็กในบ้านเล็ก ระเบิดได้ระเบิดได้ บึ้ม หมดหมดหมด เฮ้ยเหลือคนเดียว
ตัวนึง mark หน่อย
เนาะ
นี่ไม่ mark บุกไปยิงเองด้วย
เอ้ยเอ้ย
ไม่ mark ด้วยคือเห็นตั้งนานแล้วนะ <laughs> ไม่ mark บอกด้วย
<laughs>
ขอตัวหนึ่งดิไม่ได้สักตัวเลย
<laughs>
เก็บเองเลยเก็บเองไปเลย
โอ้โห
กดมากับสาวเหรอใช่สาวแบก